ตั้งแต่ สิบหก มีนารักษาโควิดที่ไหน สำหรับคนไข้สีเขียวที่มีอาการมีไข้ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาขึ้นไป ลิ้นไม่รับรส จมูกไม่รับกลิ่น ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ ตาแดง มีผื่น และถ่ายเหลว สามารถรักษาฟรีในโรงพยาบาลตามสิทธิ์บัตรทอง สปสช ประกันสังคม หรือสิทธิข้าราชการ สำหรับการรักษา สามารถกักตัวที่บ้าน กักตัวในชุมชน หรือเข้าโครงการเจอแจกจบ ติดต่อสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สำหรับสิทธิข้าราชการ สามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง สำหรับคนไข้สีเหลืองที่มีอาการเหนื่อย แน่นหน้าอก หายใจลำบาก ปอดอักเสบ ขับถ่ายเหลวสามครั้งต่อวันขึ้นไป และเด็กเล็กที่มีอาการซึม ทานนมได้น้อย กลุ่ม หกศูนย์แปด อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีโรคเรื้อรังและตั้งครรภ์ สามารถรักษาฟรีทุกโรงพยาบาล ยูเซพพลัส หรือส่งต่อรักษาใน ไอ ซี ยู ระหว่างโรงพยาบาลได้ การรักษาสามารถรักษาในสถานพยาบาลที่เป็นผู้ป่วยใน แพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิด สามารถโทรได้ หนึ่งสามสามศูนย์ และ หนึ่งหกหกแปด สำหรับคนไข้สีแดงที่มีอาการระบบหายใจมีปัญหารุนแรง ปอดอักเสบรุนแรง ภาวะปอดบวม และแน่นหน้าอกตลอดเวลา รวมถึงหายใจเจ็บหน้าอก ตอบสนองช้าหรือไม่รู้สึกตัว ไข้สูงต่อเนื่อง หายใจเร็ว ออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบสี่ สามารถรักษาฟรีทุกโรงพยาบาล ยูเซพพลัส ส่งต่อรักษาใน ไอ ซี ยู ระหว่างโรงพยาบาลได้ สำหรับการรักษาสามารถรักษาในสถานพยาบาลเป็นผู้ป่วย ไอ ซี ยู ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และสำหรับคนไข้ประกันและคนไข้เงินสด รักษาโรงพยาบาลตามสิทธิ์ หรือติดต่อรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน